สวัสดีครับผม Dannttam Gamer นะครับผมวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงฮีโร่ตัวที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับผมที่ กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมก็น่าจะ อีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ได้นะครับผมก็เป็นฮีโร่ฮีโร่นะครับ ตัวที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับผมเป็น Assassin นะครับผมแล้วก็อยู่ในตำแหน่งฟาร์มนะครับ ก็ฮีโร่ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Kohaku นะครับผม K O H A นะครับแล้วก็ เค ยู นะครับผมหรืออาจจะเรียกเป็นแบบ Kohaku อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ก็จะเห็นว่ามีหางด้วยนะครับผมแล้วก็ สังเกตที่เล็บนะครับผมจะมีแบบเหมือนแบบกรงเล็บนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมก็คล้ายๆเสือเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเราก็จะไปดูกันนะครับว่า skill ของตัวนี้นะครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับผมเพราะว่าผมเอามาจาก TikTok อีกทีนึงนะครับผม ของ บี เจ เอ็น เอ โอ วี นะครับ อันนี้เป็นการโจมตีปกติของฮีโร่ใหม่นะครับ อันนี้เป็น skill หนึ่งนะครับผม ว้าว นี่ skill สองนะครับผม ก็เอาไว้ คล้ายๆกับทาซานนะครับผมที่เอาไว้เกาะแล้วก็โหนไว้นะครับเพื่อที่เป็นการเพิ่ม mobility นะครับผมสามารถหนีได้ไวนะครับผม
作战
ก็เกาะนะครับผมแล้วก็สามารถไปชนกับฮีโร่ได้นะครับผมแล้วก็สามารถยืดหดระยะได้ด้วยนะครับ ถือว่า เป็นตัวที่สามารถเคลื่อนที่ด้วย mobility ที่ค่อนข้างสูงนะครับผมก็เหมาะกับการเป็น Assassin นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ว้าว แต่เราไม่สามารถเกาะ คนหรืออะไรได้นะครับผมจะเกาะสามารถเกาะสิ่งของได้นะครับผมจะเป็นกำแพงอะไรต่างๆนะครับ ส่วนนี้นะครับผมเป็นท่า Ultimate นะครับผมก็ถือว่า ท่า Ultimate Area ค่อนข้างสูงนะครับคือ Area ค่อนข้างกว้างนะครับผม สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ
厉害！
你马上就会见识到了。
แต่ผมชอบฮีโร่ตัวนี้ตรง skill สองของมันนะครับ มันดูแบบเฮ้ย มันดูแบบยังไม่เคยมีนะครับใน อาร์ โอ วี นะสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวสารของ อาร์ โอ วี เรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผม Kohaku ก็ ยังไงก็ รอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะเข้าเมื่อไหร่นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ และนี่ก็เป็นเพียงการรีวิว skin เอ้ยรีวิวฮีโร่ใหม่นะครับผมก็ไม่ดราม่ากันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะครับก็ไปก่อนนะครับผม